สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ วันนี้จะมาเราจะมากิน
ฟัง ฟะ ของกรอบ
คีโก้ของกรอบ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะ อ่ะน้องซินเคี้ยวสิลูกน้องซินเคี้ยวสิเออ เออ อ่ะ เดี๋ยวกัดพร้อมกัน น้องซินไม่เล่นดิ น้องซินถ่ายคลิปก่อนลูก
ชิ้นนี้
อ่ะ
ยัง
หมดไปหนึ่งห่อแล้ว
นม
อ่ะน้องซิน อ่ะน้องซินกิน น้องซินกินโชว์
ก็แบบ
เออไม่ต้องสวัสดีแล้วลูกกินเลย
ครับ
อ่ะน้องซินกิน โอ้โห เสียง น้องซินมาตรง เออ อ่ะ หมด อ่ะ ตาพี่เซียน อ่ะ เดี๋ยวเรากินห่อนี้แล้วก็พอแล้วนะลูกนะ อ่ะ กินหมดแล้วเดี๋ยวก็พอนะคะ อ่ะ วันนี้เรามาเทสกินคีโก้ให้ฟังกันนะคะ เสียง เสียงกรอบๆนะคะ เราทำเสียงกินกรอบๆของกรอบให้ดูกันนะคะ โอ้โห กรอบมาก อือหือ กรอบ กรอบ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์ กดแชร์ ช่องพี่เซียนกับน้องซินด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรากินใกล้หมดยังใกล้หมดยังอันนี้
หมดแล้ว
หมดแล้ว หมดเกลี้ยงเลย อ่ะ อ่ะ บ๊ายบายกันค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยว เดี๋ยวคราวหน้าเรามาเอาอะไรมากินอีกนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ
ยังเหลืออยู่อันนี้
อ๋อมีเหลือ อ่ะ อ่ะ พี่เจนอ่ะ โอ้ย กินถุงเหรอ
<laughs>
พี่เจนจะกินถุงแล้ว อ่ะ โอเค อ่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เออ
บ๊ายบาย